นี่คือจุดชมวิวกิโลเมตรที่สามสิบสามครับ มรดกดกโลกทางวัฒนธรรมหนึ่งในห้าแห่งทางธรรมชาติของไทยครับได้รับเมื่อปี สองพันห้า อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ จุดไฮไลท์ของที่นี่ ก็รอชมดาวบนดินจุดนี้สวยงามครับ จุดที่ผมกำลังจะเดินเข้าไปนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่าในพิพิธภัณฑ์เขามีจัดแสดง อะไรไว้ อันนี้หนึ่งในมรดกโลกทางวัฒนธรรม ของไทยนะครับ ซึ่งมีห้าแห่งนะ องค์การยูเนสโกก็รับรองครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไป ดูทางด้านภายในพิพิธภัณฑ์นะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับที่บริการนักท่องเที่ยว แผนที่ อุทยานนะครับ เดินเข้ามาห้องสายวิทยากิจกรรม เขาก็จะมีแสดงไว้ แต่ละพศ สองห้าศูนย์สอง ศูนย์ห้า ห้าเจ็ด สามสี่สี่แปด ยูเนสโกรับรองครับ มรดกโลกทางวัฒนธรรม กิจกรรมท่องเที่ยวเขาก็มีล่องแก่งครับ แต่ไม่รู้อยู่จุดไหน เรียนรู้ธรรมชาติจุดดูช้าง ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ก็จุด ที่เรายืนอยู่นี้ จุดท่องเที่ยวทั้งหมดเขาก็บอกไว้น้ำตกเหวสุวัต ดูในรูปเล็กครับไม่ใหญ่ ลำกระกองลางลานกลางเต็นท์ อ่างเก็บน้ำสายสอน แล้วก็ น่าจะเป็นจุด เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุด แสดงจุดสตาร์ฟไว้นะครับหนูหลิงนะ อันนี้น่าน่าจะเป็นของจริงอยู่เดี๋ยว ผมจะให้ดูเนี่ย อย่างเสือนี่ก็ ไม่รู้อ่ะมันสตาร์ฟหรือเป็น ปูนปลาสเตอร์ อีกพวกก็พลาสติกไม่มีอะไรเลย ก็ไม่มีอะไรเลยต่างเก่าเยอะ อุปกรณ์การทำผิดของผู้ต้องหาที่เขามายึดไว้ นี่ฮะ การเชื่อมต่อพื้นป่าลอดใต้พื้นป่าอุโมงค์ยักษ์ครับ อยู่รอดของสัตว์ป่า อันนี้ก็ไม่มีอะไรผาเดียวดายให้คนมา เช็คอินถ่ายรูปก็เท่านั้นเองข้างใน ไปดูของจริงมาหมดแล้ว จัดนิทรรศการไว้เฉยๆไม่มีอะไรครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวจะออกไปดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ ว่าเป็นยังไง ข้างนี้ออกมาไม่มีอะไรครับก็เป็นร้านอาหารเดี๋ยวผมจะพาไปดู ดูตรงสะพานนะครับว่าเป็นยังไง ตรงนี้เป็นที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับก็ไม่มีอะไร เป็นจุดแวะพักรถของนักท่องเที่ยวสอบถามเจ้าหน้าที่ ซื้อของที่ระลึก อ่ะเมื่อสักครู่พิพิธภัณฑ์ก็ไม่มีอะไร อันนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติครับ เขาบอกว่าสะพานก็ข้ามได้ไม่เกินทีละสิบคน ก็มีอยู่ จุดเดียว ที่เป็นจุดหน้าหน้าเที่ยวครับ เส้นทางกองแก้วระยะทางกี่กิโลไม่แน่ใจ นะ สะพานไม่เกินทีละสิบคนเพราะงั้น ก็มีอะไรเลย เสียงไกลๆเหมือนเสียงน้ำตกนะ เนี่ยไม่มีอะไรเลย ผมก็จะขึ้นไปแค่ฝั่งโน้น คงไม่เดินนะครับที่ศึกษาธรรมชาติ นี่เป็นทางเข้านะครับ เดินไม่ไหวเลี้ยวข้ามมา เขาบอกเข้าไม่เกินสิบคนนะ เป็นเส้นทางเดิน ก็ไม่มีอะไรครับ ทางเดินมันน่าจะเป็นวงกลมนะครับ นี่ครับทางเข้าแล้วทางอ้อมออก อ่า สำหรับเดิน ถ้าคิดออกกำลังกายก็น่าจะไปได้อยู่ สรุปแล้วไม่มีอะไรเลยครับ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นที่ทำงาน เสยๆซื่อๆพี่น้องซื่อๆบ่มีหยัง บ่มีอะไรในกอไผ่ นี่มันเกิดเองหรือเขามาปลูก ถามถามถาม เกิดเองหรือเขามาปลูก น่าจะเกิดเองครับ ขึ้นบนต้นไม้มีหมดเลย ครับ ง่ายๆก้อมๆซ่อมๆแค่นี้ เข้ามาอีกจุดหนึ่งครับ จุดชมวิวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อันนี้จะจุดชมดาวบนดินหรือประมาณนั้น แมงปอกำลังออก นี่มืออาชีพของแท้ จุดนี้สวยครับ กล้องกล้องส่องอะไรพี่ อันนี้พี่เอาไว้ถ่ายนกเงือก นี่มืออาชีพครับ ทั้งอาชีพทั้งความรู้เปี้ยเรื่องการถ่ายภาพ อย่างผม เห็นอะไรก็ถ่าย จุดชมวิวบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ นะ เป็นจุดพักรถนะ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของยูเนสโกมันก็มอบรางวัลให้ อะไรนะมรดกโลกทางวัฒนธรรมของไทยครับตรงนี้ ก็บ่มีอีหยังหลายครับจุดนี้ เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆหน่อยๆนิดๆครับ เขาใหญ่คอฟฟี่ปิดไปแล้วครับ ก็มีรถมาจุด จอดรถจุดรถ อยู่เยอะพอสมควร นะผมจะให้ชม จะ พี่ก็ส่องนกเงือกแต่มันไกลมาก แต่บางกล้องเขาคงดีมาก รถกำลังแว้นมา ใจดูนะครับ รถหรูด้วยเปิดประทุนนะ อันนี้ก็ เป็นอุทยาน แห่งชาติเขาใหญ่นะครับ อ่าละมาอีกคันแล้ว กำลังเว้นเว้นแว่ <laughs> น้องเขาขี้เกียจลงรถก็ถ่ายจากหน้าต่างอะ เดี๋ยวจะพาไปเดินข้ามไป ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ ผู้ที่นั่งกินกาแฟมางามเลย สวัสดีครับพี่ อ๋อด้านนี้เป็น วิวของร้านกาแฟ งามครับงาม ให้ดูรถ ขึ้นเนินมา ก็ สวยงามอีกแบบหนึ่งครับ งามอีกแบบหนึ่ง ที่ผมกำลังจะเดินลงไปนี้ก็คือน้ำตกผากล้วยมานะครับเขาบอกว่า ต้องเดินลงไปประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ อันนี้จุดลงทะเบียนนี้โอ้เขาก็ยังให้ลงทะเบียนทุกครั้งอยู่นี่ครับ เจ้าหน้าที่ไม่อยู่ครับเปิดเวลา หกถึงสิบสี่ นาฬิกานะครับ เดี๋ยว ผมจะพาเดินตรงนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับ เขาก็บอกแค่ระวังลิงครับ จุดแตกต่างตรงนี้กับจุดกางเต็นท์ลำตะคองลำตะคองคนกางเต็นท์เยอะมากครับ ผมก็ไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรไม่รู้ทั้งที่ตรงนี้ก็อากาศเย็นดีเหมือนกัน ก็ เดินเข้ามาสักพักหนึ่งเขาก็จะบอกว่าน้ำตกผากล้วยไม้ส่วนที่ลึกที่สุดแค่สองเมตรครับ สถานการณ์น้ำปลอดภัยครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมีชื่อเบอร์โทรครับ ศูนย์บริการแจ้งเหตุเนี่ยมีเบอร์โทรสำหรับลูกค้า มา สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวครับ จุดนี้เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปนะครับ เขาบอกว่าต้องเดินไปถึงสองร้อยเมตรก็จะถึงน้ำตกก็ก็จะเดินครับถือว่า ไม่ไกลมากนะ เนี่ย ก็ลักษณะน้ำตกนี่น่าจะไม่สูงไม่ใหญ่มาก เท่าที่ดู ไปตามเส้นทางที่เขาทำไว้นี่นะครับ ตอนนี้ก็เดินลงคนเดียวครับแต่อยู่ลานจอดรถเห็นหก รถหกคันแสดงว่ามีคนอยู่ข้างล่างครับ เพราะฉะนั้นมีนักท่องเที่ยวแน่ไม่ต้องกลัวครับ จะต่างจากที่ผมไปทาง ภูหินล่องกล้าอันนั้นมันพ่ายพอตขอก็คอมีการสู้รบกันตาย <laughs> ก็เลยไม่กล้าไปครับ เส้นทางเข้าดูน้ำตกผากล้วยไม้ครับก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับก็คือการ ทาง ลาดยางหรือ ปูนครับเดินธรรมชาติแท้ๆเลยครับ เนี่ยเดินมาสักพักแล้วนะครับ ก็เป็นแบบนี้ฮะ ก็ เห็นนักท่องเที่ยวเดินสวนออกไปสองคนเขาบอกว่ามีคนอยู่ข้างในอีกสอง เขาก็มาเป็นคู่ท่องเที่ยวไม่ได้เป็นศิลปินเดี่ยว เดินมาสักพักได้ยินเสียงน้ำแล้วนะครับ ได้ยินเสียงน้ำแล้ว ก็จะดูนะครับว่า จะสวยขนาดไหนสำหรับน้ำตก ผากล้วยไม้ ครับแต่ว่าเหวนรกอันดับหนึ่งแล้วนะครับ ความสวยงาม อ่ามีการเดินขึ้นอีกครับนี่ระหว่าง ทางน้ำตกจะจะเป็นประมาณนี้ นี่ครับหลังจากเดินมา ตามตามไหลข้างทางมา จะดูนะครับว่าตรงที่จะให้ชมน้ำตกคือจุดไหน เพราะว่าเดินเข้ามาลึกพอสมควร เนี่ย ผมไม่เห็นส่วนไหนที่จะบอกว่าเป็นส่วนของน้ำตกเลยครับที่ว่าเป็นผา แต่ถ้าเดินไปกว่านั้นไกลกว่านั้นก็คงจะไม่เดินเดินแล้วครับ นี่คือสภาพน้ำตกของน้ำตกผากล้วยไม้นะครับ ไอเอ่ออะไรนะ มันไม่ใช่ผากล้วยไม้อะไรนะ ก็ใช่ครับผากล้วยไม้ครับอันนี้ นะ ก็ยังเป็นสภาพแบบนี้ ไม่มีส่วนไหนสวยเลยครับ เดิน เดินสำรวจเข้ามาไกลแล้วครับ ไม่มีตรงไหนสวยเลย น้ำตกผากล้วยไม้ ครับ ก็เป็นทานน้ำประมาณอย่างนี้ไปเรื่อยๆประมาณนั้น เมื่อสักครู่ผมแวะให้ดูแล้วนะครับถ้าถ้าตรงนั้นเป็นน้ำตกจริงๆก็ ความสวยไม่มีแล้วครับมีแค่นี้ ก็ดูต้นไม้ใหญ่ เห็นน้องเขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวอยู่ข้างในอีกสองคนนะ ต้นสะบ้าลิง ผมว่าคงจะหมดแค่นี้ครับเพราะว่าการจะมีน้ำตกได้มันต้องมีหน้าผา ถ้าเดินเข้าไปเรื่อยๆอีกคง คงไม่เดินแล้วครับ ก็ ก็รอยคนเดินนะครับผมไม่รู้ผมไปยังไม่ถึงหรือเปล่าเดี๋ยวจะดูนะครับ คงจะไม่แล้วครับจุดที่สูงที่สุดก็ตรงน้ำที่ดังแรงๆตรงนั้นแหละครับ ไม่น่าจะมี จุดไหนที่ มันแรงกว่านั้นแล้ว ไม่สวยครับไม่สวย เขาบอกว่า อีกหกร้อยเมตรจะถึงเอาไม่ไหวแล้วมั้งครับ กลัวเจอช้างเจอช้างเจอแซงนะ คงจะ พอสำหรับน้ำตกผากล้วยไม้ ก็น่าจะบรรยากาศก็จะตรงที่ผมแวะลงนั่นแหละครับพอเสียงน้ำดังมากที่สุดแล้ว เพราะว่า จุดที่มีน้ำตกมันก็ต้องเสียงน้ำกระโจนอย่างนั้นอยู่แล้ว จะไม่เดินตามเข้าไปแล้ว สำหรับน้ำตกผากล้วยไม้ฮะ ก็คงเพียงเท่านี้ครับจุดนั้นแหละครับ เป็นน้ำลดหลั่นมาก็ไม่เชิงน้ำตกดีเท่าไหร่